ผมข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ตอนที่ 10 อย่าขาดเรียนหลักเพราะผมคิดถึงคุณ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ดูเหมือนคุณโอมุระ ตัวจริงจะต่างจากที่เราคิดไว้เยอะเลย เรานึกว่าเธอจะเงียบๆเข้มๆ แต่เธอดูสดใสร่าเริงมาก ซึโตมุคุงได้คุยกับคุณโอมุระไหม ได้ครับได้ แต่ว่า แต่อะไรเหรอ อ๋อเปล่า เราเพิ่งจะบอกว่าปากเราไม่ได้พล่อย ผ่านไปตอนเดียวก็จะผิดสัญญาแล้วเหรอเฮ้ย นี่เธอปิดบังอะไรฉันอยู่หรือเปล่า ไม่เลยครับ ผมขอสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือเลย เดี๋ยว ไม่ใช่ไปแอบจีบกันนะ เก็บความเพ้อฝันนั้นไว้ แล้วไปเล่นตรงนู้นคนเดียวนะครับ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหญิง ต่อไปค่าพละเหรอ ใช่แล้ววันนี้เรียนมวยปั้มนะ ฉันยังคิดท่าไม้ตายไม่ออกเลย เอ๊ะ คุณโอมุระ ดีจังเลย เธอมาเรียนด้วย ว้า มีคนเห็นเรา ไปดีกว่า นี่เราต้องฝึกการทักคนใหม่แล้วมั้ง เอาล่ะสาวๆมารวมตัวเร็ว ก่อนจะเล่นมวยปั้มให้สนุก เราต้องมายืดเส้นยืดสายก่อนนะ ให้แต่ละคนจับคู่กันนะครับ นี่สมศรีมาคู่กันไหม ได้สิสมปอง ทำไงดี นี่คุณโอมุระ เรามาจับคู่กันไหม ได้สิ ไม่สิ ได้โปรดด้วยค่ะ อ่ะ ร่างกายเธอเนี่ยไม่ยืดหยุ่นเลยนะ คุณอาซากุระแข็งแรงเกินไปต่างหาก เปลี่ยนกันไหม แป๊บหนึ่งนะ อย่าฝืนเกินไปล่ะ แต่เธออุตส่าห์มาคู่กับฉัน แล้วก็ขอโทษเรื่องที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ คิดมากนะและอีกอย่างฉันก็ไม่มีคู่ด้วย เพราะงั้นเราต่างช่วยเหลือกันและกันนะ งั้นฉันขอไปดื่มน้ำก่อน ระวังเป็นลมแดดนะ โอ้ยทำไมประเทศไทยมันร้อนงี้ฟะ อ้าวลืมไปนี่ญี่ปุ่น เอ๊ะ คุณโอมุระ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมขอถือโอกาสอุ้มไปห้องพยาบาลด่วน ไม่ พาไปห้องของฉันแทน ห้องไหนนะ อ๋อ ห้องพักครู ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรา แต่ผมดีใจนะที่คุณโอมุระอยากเข้าเรียน ฉันไม่ได้อยาก แต่ฉันต้องจับตาดูนาย เดี๋ยวเผลอไปบอกความลับคนอื่นเข้า ถ้าอย่างนั้นผมก็ยิ่งดีใจ ถ้าคุณห่วงที่ผมจะไปบอกคนอื่น แสดงว่าคุณเริ่มจะสนใจเพื่อนร่วมชั้นแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่บอกใครแน่ ขอบคุณนะ โอ้ หัวใจผมพองโตเลยแบบนี้ ว่าแต่เธอกับคุณอาซากุระเป็นอะไรกัน แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงพูดถึงเธอล่ะ ก็พวกเธอน่ะตัวติดกันจนจะหลอมรวมกันแล้ว พวกเราแค่มีอะไรคล้ายๆกันเลยเข้ากันได้น่ะ ทำไมนายกับคุณอาซากุระถึงสนใจฉันมากขนาดนี้ล่ะ เป็นคำถามที่ดีนะน้องสาว ผมน่ะคิดว่าถ้าปล่อยไว้ไม่ทำอะไร ผมจะเสียใจภายหลังแน่ๆ เพราะผมคงจะคิดถึงเธอมาก ถ้าเธอต้องหยุดมาโรงเรียนอีกครั้ง อะอีกครั้งงั้นเหรอ หมายความว่ายังไง ชิบเป่งละเผลอหลุดปากไป อ๋อ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณโอมุระ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ